รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
TwinFlame ร่วมกับธนาคารกรุงเทพ และ เมืองไทยประกันภัย The Mall Group Yamaha เครื่องปรับอากาศแคเรีย
แล้วเราจะไปด้วยกัน แม้ล้มลุกคลุกคลานต่างๆนานาถึงมีอุปสรรคอะไรมากมายไม่หวั่นต่อสิ่งใดจะผ่านเข้ามา เธอก็ฝันฉันก็ฝันเราก็ฝันร่วมกันฟันฝ่า โอ้โอ้โอ้เธอก็ฝันฉันก็ฝันเราก็ฝันร่วมกันฟันฝ่า
ภูเขาขวากน้ำไม่มีที่พักที่ใดไม่กลัวแค่มีที่รักเธอก็ฝันหวั่นไหวแม้ใจจะกลัวจะไปดวงตาแม้ใจจะมืดมัวแค่ใจเรานิ่งอย่าวิ่งทำไมชัวร์10 นิ้วเพื่อของเราและ for sure
วงสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบ The Finding ครับ
พี่สองคนไม่ได้ไปซ้อมดนตรีกับพี่แม็กกันเหรอคะ
มึงมาหาพวกกูถึงที่นี่มึงอยากตายมากใช่ปะ เฮ้ย เฮ้ยพ่อมา เฮ้ยหยุด
เอาเติร์กกินข้าวมาหรือยังอะลูก
กินแล้วครับแม่
อ๋อเมื่อเย็นเนี้ยพี่ปูเขาเอากีตาร์มาฝากไว้ให้เติร์กนะลูก
พี่ปู
ใช่เมื่อเย็นน่ะเขามาหาลูกแต่ว่าไม่เจอก็เลยฝากกีตาร์ไว้กับแม่
พี่ปู ไปเอากีตาร์ตัวนี้กลับมาได้ไงครับ
ผมไม่ใช่ลูกน้องพี่นะ ทำไมผมต้องยอมคืนให้พี่ด้วยอ่ะ
ก็มันไม่ใช่ของมึงไงไอ้เจี๊ยบ ของกู แล้วกูก็ให้ข้าวแกงแล้วด้วย มึงไปเอาของมันมาทำไมวะ ฮะ
ก็มันเคยเป็นของผมอะพี่
กีตาร์ของกู กูยกให้มึงแต่มึงเสือกเอาไปจำนำ
ใช่ แต่ตอนนี้กีตาร์มันอยู่ที่ผมอะพี่
แล้วมึงจะเอาอยัางไง
พี่ก็เอาเงินให้ผมสัก50,000เดี๋ยวผมไปหยิบให้เลย
ไอ้เจี๊ยบ นี่กูพี่ปูนะเว้ย
แล้วไงพี่
ได้ เอาเบอร์บัญชีมึงมา เอาดิ เอาเบอร์บัญชีมึงมา
เอาไปดิ ทำไมพี่ต้องช่วยมันขนาดนี้ด้วยวะ
เพราะมันต่างจากมึงไงเจี๊ยบ ก่อนที่พี่จะให้กีตาร์ตัวนี้กับเอง พี่เคยให้กับเจี๊ยบมาก่อน เห็นว่ามันมีความตั้งใจ เล่นดี แต่มันดันหลงทาง มันหนักถึงขนาดเอากีตาร์ตัวนี้ ไปจำนำซื้อยา พี่ต้องไปถ่ายออกมา เองเอาไปเถอะ มันอยู่ในกล่องก็ไม่มีประโยชน์อะไร
ขอโทษครับพี่ แต่ผมรับไว้ไม่ได้จริงๆผมไม่อยากให้แม่ผมมีปัญหา
เองไม่ต้องไปกลัวมันแล้ว มันไม่ไปทำอะไรเองหรอก เอาไป เอาไปทำให้มันสำเร็จ ฮะ
แต่ผมสงสัยนะเว้ยพี่ มันรู้จักห้องพี่ได้ไงวะ
กูก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ กูตามไปกระทืบแม่งแน่ ไอ้ กล้าพาตำรวจบุกมาจับกูแบบนี้ กูไม่ปล่อยแม่งไว้แน่ ฮัลโหลวิทย์ รู้จักบ้านไอ้นักดนตรีที่มันมีเรื่องกับพี่ป่ะ
รับอะไรดีจ๊ะ สามจานใช่ไหม
ใช่ครับ เอาอันนี้ด้วยนะ
จ้า เชียงกับพะโล้ใช่ไหมคะ
เจอไหม
ข้าวได้ละจ้า
เจ๊ลูกชายเจ๊อยู่ปะเนี่ย
อ๋อไม่อยู่จ้ะทำไมหรอ
จะกลับเมื่อไหร่
อ๋อ วันนี้คงไม่กลับหรอกเห็นเขาบอกว่าจะไปเก็บตัวซ้อมดนตรีนะจ๊ะมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่มีอะ แล้วรู้ไหม ลูกชายเจ๊ไปเก็บตัวอยู่ที่ไหนอะ
อ๋อที่บ้านเพื่อนเขาที่ต่างจังหวัดละจ้ะ
จริงไหมเนี่ยเจ๊
จริงจ้า
โหลพี่ผมโทรหาพี่ไม่ติดเลยอ่ะ
มีอะไรวะ
พี่รู้ป่ะตำรวจไปค้นห้องผมอ่ะ
รู้สิ
รู้เหรอ รู้แล้วพี่ไม่บอกผมวะ
ตำรวจพวกนั้นน่ะ เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ และเขาต้องการงานด้วย ทางเดียวที่มึงจะไม่โดน คือมึงต้องหางานให้เขา ถ้าเขาได้งานน่ะ เขาจะเลิกยุ่งกับมึง และที่สำคัญนะ ถ้างานของมึงดีจริงอ่ะ มึงจะได้พวกเพิ่ม
เวท
เอาเฮ้ย ไอ้วงขายข้าวแกงมันต้องขึ้นเล่นแล้วไม่ใช่เหรอวะ
กูไล่พวกแม่งออกไปแล้ว
มึงไปไล่มันออกทำไมวะ
มันมีเรื่องชกต่อยกับลูกค้า
ไอ้แก๊งนั่นน่ะนะ
เออ อย่าห่วงเรื่องคนอื่นเลย วันนี้เล่นให้มันดีๆ ครั้งก่อนพ่อกูด่า ทำไมมาไม่ครบ
ไอ้แม็กนู่นไม่เกี่ยวกับกู
เวท โทษทีว่ะ คราวที่แล้วมัน งานด่วนจริง
พี่แม็ก เดี๋ยวคืนนี้เอ็มไปคอนโดพี่นะ
เอาไว้ก่อนนะเอม
ทำไมอ่ะ
พี่บอกเอมไปแล้วไง ช่วงนี้พี่ต้องใช้สมาธิ
เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง
ฮัลโหลพี่เจี๊ยบโทรมามีอะไร
นี่ดาวอยู่ในผับปะ
ใช่พี่
ดาวเรียกมาด่วนเลยอ่ะเดี๋ยวตำรวจเขาเข้าไป
มาทำไมอ่ะ
ก็ไปตรวจฉี่สิ
แล้วพี่รู้ได้ไง
ก็พวกพี่เขาไลน์มาบอกว่าเดี๋ยวตำรวจเขาไปตรวจเดอะผับวันนี้อ่ะ ดาวรีบออกมาดีกว่าเดี๋ยวไม่ทัน
มาชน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 
คุณวิทย์ครับ ตำรวจลงครับ
ฮะ ได้ไงวะ ดีนะวันนี้พี่เจี๊ยบไม่มาด้วยอ่ะ
กูก็ง่วงชัวร์เอาไงดีวะ
อยู่ดีแม่งลงได้ไงวะ ไปพวกเรา
คุณวิทย์เป็นเจ้าของร้านตำรวจไม่น่าตรวจนะครับ
จริงเหรอพี่
ชัวร์ครับ ตั้งแต่ผมทำงานมามีแต่ตำรวจตรวจคนมาเที่ยวไม่เคยเห็นตรวจเจ้าของร้าน
นักดนตรีครับ
นักดนตรี ก็ไม่น่าตรวจนะครับ
ชัวร์ป่ะพี่
พี่แม็กเอ็มไม่อยากโดนจับนะพี่ถ้าแม่รู้แม่เอาเอ็มตายแน่เลยอะ
วิทย์เอาไงดีวะ
ทุกคนครับขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสถานบันเทิงเพื่อตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดผมขอให้ทุกคนให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับถ้าเกิดเสร็จเร็วเราทุกคนก็จะได้กลับบ้านเร็วเดี๋ยวแยกชายหญิงนะครับชายแถวหญิงแถวไปรวมตัวกันหน้าห้องน้ำนะครับ ไปพวกเราเชิญเลยครับ
แล้วทำไมอยู่ดีๆมาตรวจผับของผมได้ครับท่านสารวัตรครับ
สวัสดีครับเสี่ย ขอรบกวนหน่อยนะครับ นายมีคำสั่งด่วนมาให้กวดขันสถานบันเทิง ผมต้องทำตามหน้าที่นะครับ
งั้นเชิญเลยครับสารวัตรครับ
อ๋อพอดีสายเขารายงานมาว่าจะมีแค่บางกลุ่มเท่านั้นนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นนักดนตรีฮิปฮอปที่มีการใช้ยาครับ
ใครแม่งเป็นสายวะ
ผมขอเชิญพวกคุณไปตรวจปัสสาวะหน่อยนะครับ เดี๋ยวพวกคุณพาผู้หญิงไปตรวจเลยนะไป
ค่ะ
เชิญครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะผู้หญิงเชิญด้านนี้เลยค่ะเชิญค่ะ
ส่วนพวกคุณตามผมมาเชิญครับ เชิญครับ
เฮ้ย แล้วใครเป็นสายให้ตำรวจวะ ถึงได้บรรเลงเฉพาะเจาะจงกลุ่มเพื่อนเองอย่างเดียวเลยเนี่ย
เฮ้ยวิทย์ไอ้นางร้องนั่นใครวะ
รุ่นน้องที่คณะผมพี่ฮอนแม่งพามา
ไอ้นิสัยมันเป็นไงวะ
ทำไมอะพี่
มันเพิ่งเห็นพี่ส่งยาให้เด็กก่อนพี่เข้ามาเนี่ย
ฮะ โอ๊ย ใครซะอีกอะ ก็ไอ้นักดนตรีที่ขายข้าวแกง ที่พี่ฮอนพามาไง
มันทำงั้นเพื่ออะไรวะ
มันโกรธผมไงที่ไล่พวกมันออกอะ
ใช่เหรอวะ
สนับสนุนโดยบัญชี e-saving จากธนาคารกรุงเทพ รถจักรยานยนต์ Yamaha Aerox Sport อัจฉริยะที่สุดแห่ง Sport Automatic
ขอบคุณนะครับเสี่ย
ดีนะที่เป็นไอ้แม็กถ้าเป็นเองเนี่ยนะ ข้าไม่ช่วยเองแน่ๆ
ต้องเป็นพอยนักร้องขายข้าวแกงแน่
นักร้องขายข้าวแกงอะไร
มันอยากได้เงิน ไม่ได้อยากได้คนไปติดคุกซะหน่อย
อยากให้เธอได้รับรู้ว่าฉันรักเธอ ฉันนั้นควรต้องทำฉันไร